สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมถุน สำหรับในเดือนเมษายน 2567 นี้นะครับ มาดูกันว่า ดวงดาว ที่เดินไปยังภพต่างๆนั้นเนี่ยจะมีอิทธิพลอย่างไร ต่อชาวลัคนาราศีเมถุนบ้าง ในเดือนนี้นะครับ เรียกว่าตัวท่านเนี่ย มีความเขาเรียกมีความสับสนในงานนะฮะ ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีงานเดิมก็มีอยู่แล้ว งานช่วย ให้ไปช่วยเหลือเรียกว่า คือมันแบ่ง คือที่ไม่รู้จะทำอะไรก่อนดีเพราะมันแยกแยะเนื้องานไม่ได้ไม่รู้ว่าอยู่ในความรับผิดชอบใคร และจะแบ่งปันผลงานกันอย่างไรเนี่ยมันมีความงงๆอยู่พอสมควรนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้รับการมอบหมายงานใหม่ ที่มัน ใหญ่ เกินขนาด กำลังเขาเรียกพละกำลังความสามารถหรือพละกำลังของทีมงานของตนที่ จะต้องบริหารจัดการ นะครับ ในเดือนนี้มันเลยดูแบบว่า มึนงงกับสภาพตัวเอง แต่มันก็จะเป็นในช่วงของ ครึ่งเดือนแรกนะครับ พอหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอย นะครับและก็จะ จากการที่เรียกว่าถูกปล่อยให้ทำงาน โดดเดี่ยวกันไปหรือว่าทีมนี้ถูกเหมือนกับถูก ให้ไปแก้ปัญหากันเอาเองเนี่ยหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยมันจะได้รับการ ช่วยเหลือผลักดันนะจาก ผู้มีอำนาจหรือจากผู้ บริหารระดับสูงกว่าหรือคน ขาใหญ่ๆในวงการของคุณเนี่ยนะฮะเข้ามาช่วยเหลือท่านได้ ก็เรียกว่าตั้งหลักได้ก็ ครึ่งเดือนไปแล้วนะฮะหลังสงกรานต์ช่วง ต้นเดือนเนี่ยบางทีดูเงอะเงอะงะมึนๆงงๆเซ็งๆเนี่ยมันเป็นอิทธิพลของดวงดาวนะครับหรือจะถูกเอารัดเอาเปรียบในผลงานบ้าง ก็ ต้องแสดงให้มันเห็นความสามารถอันประจักษ์ ชัดของท่านนะครับ สำหรับ ในเดือนนี้ ท่านเนี่ยอาจจะมีความอึดอัดใจกับ เรื่องในครอบครัว หรือเรื่องวงศาคณาญาติอะไรก็แล้วแต่ที่มันอึดอัดมานานเหมือนกันนะครับ ท่านเนี่ยมีความ อดทนนะฮะเรียกว่าดาวโทษทุกข์เนี่ยมันเข้าไปกำกับ ชัดเจนเลยทีเดียวแต่เดือนนี้ต้องระมัดระวังบางทีเนี่ยท่านอาจจะกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าแสดงความคิดเห็น นะ จนรู้สึกว่า เราเป็นคนไม่ดีนะเราเป็นคนก้าวร้าวต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเรื่องปัญหาวงศาคณาญาติของท่านเองนะครับ ก็หาวิธีการกันเราเอง ดวงดาวมันบ่งบอกว่ามันอาจจะมีการ แสดงอะไรที่มันเหลืออด นะครับ ก็ในเมื่อเราพอรู้อิทธิพลของดวงดาวแล้วเนี่ยก็หาวิธีการแก้ปัญหา กันหรือหาวิธีการรับมือ มาดูทางด้านการเงิน ทางด้านการเงินในเดือนนี้สำหรับคนที่ กินเงินเดือนหน้าเดียวเลยนะฮะสมัยนี้คนทำงานอย่างเดียวก็น้อยนะส่วนใหญ่คนจะทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะ หน้าเดียวก็ถือว่าสภาพการเงินมันก็ไปตามลำดับของมันแต่คนที่ จะมาลงทุนในงานที่2ที่3ในเดือนนี้ มันเหมือนกับมีความเมามันในการลงทุนได้เงินมาเนี่ยมันอยากจะเอามาต่อยอดทำนู่นทำนี่โฟกัสไปในเรื่องของ การ เขาเรียกว่า เล่นแร่แปรธาตุโดยเฉพาะคนที่ชอบมีเอาเงินมาลงทุนในความเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะครับในเดือนนี้ มันทำได้แต่มันทำได้ในช่วงของ ต้นเดือน กลางเดือนแต่ส่วนอาทิตย์สุดท้ายต้องระมัดระวังพยายามเคลียร์ทุกอย่างแล้ว เขาเรียกว่าได้กำไรก็กำไรไว้ นะครับในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยในช่วงวีคสุดท้ายเนี่ยมันมีสัญญาณของความ เสียมากกว่าได้ในการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะครับรวมไปถึงการเสียทรัพย์ การถูกลักเล็กขโมยน้อย นะครับการ หลงลืม ของมีค่าต่างๆต้องตั้งสติให้ดีเหมือนกันนะครับในช่วงของวีคสุดท้ายสำหรับชาว ลัคนาราศีเมถุนเพราะบางคนก็อาจจะเหลอไปลืมนู่นลืมนี่ลืมมือถือในห้องน้ำลืม iPad ไว้อะไรต่ออะไรเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับก็ดวงดาวมันบอกว่าอาจจะมีการเสียทรัพย์หรือบางคนอาจจะซื้อของเนี่ย ได้คุณภาพต่ำกว่าราคา หรือเรียกว่าโดนหลอกอ่ะก็เป็นไปได้นะครับ มาดูทางด้านความรักนะครับทางด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนโอ้ในเดือนนี้ความรักของท่านดีนะครับเรียกว่าคู่ของท่านเนี่ยให้ความสนับสนุนช่วยเหลือนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ก็ดูตัวเองจะมีเสน่ห์เหลือเกิน นะครับเข้าตาคนที่ดีๆด้วยนะครับก็จะมาแบบสุภาพเรียบร้อยนะฮะมาเกื้อหนุนกันนะครับก็ ถ้าใครคิดจะ คบหา กันสำหรับคนที่เจอในเดือนนี้ก็ถือว่า คบหากันได้นะฮะเรียนรู้กันได้ไม่ได้คนแบบประเภทเลอะเทอะเฟอะฟะสักเท่าไหร่นะครับส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วคู่ครองของท่านเนี่ยสนับสนุนได้ในหลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าดาว ปัตตานีเนี่ยเข้าตำแหน่งอุดมเกณฑ์เลยนะครับก็เรียกว่า มีอะไร support กันได้ดีหรือคู่ของท่านนี่ก็จะมีความ เจริญรุ่งเรือง ไม่ได้มารบกวนอะไรท่านเรียกว่า เจริญเติบโตกันด้วยกันทั้งคู่นะฮะในเดือนนี้ก็ เรื่องว่าความรักลงตัวนะครับไปในทิศทางที่ดีไม่ได้สร้างความร้าวฉาน อะไรให้กับชีวิตมากเลยนะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนนี้ก็มีทั้งในส่วนดีและในส่วนที่ต้องระมัดระวังอย่างที่พยากรณ์ไปแล้วนะครับก็ขอให้ท่านใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องสวัสดีครับ